สุดท้ายแล้วสิ่งที่นำมาใช้ สิ่งที่นำมาสอนผู้คนสิ่งที่นำมาสอน เด็กๆปอนอนักเรียนนี่พี่น้องครับ การหนังสือปอนอนี่แหละ โดยเหตุนี้ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาปอนอพี่น้องครับเราไม่ช่วยกันสนับสนุนปอนอนี้ คงจะไม่เห็น ต่อไปข้างหน้านี่คงจะไม่เห็นให้คงจะไม่เลือกให้เราเห็นเลย บรรดาผู้คนที่เรียนกีตาบเก่าๆเรียนกีตาบตุรอสเรียนหนังสือปอนอแม้กระทั่งคนจะอ่านหนังสือแบบปอนอได้นี่ก็ไม่มี อันนี้ผมกล้าการันตีพี่น้องครับ 90% ของคนเรียนในระบบมหาวิทยาลัยถึงแม้ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยศาสนา จบมาจากต่างประเทศ ถ้าหากว่าไม่เคยผ่านปอนอเลยพี่น้องครับ เยินหนังสือปอนอให้นี่อ่านไม่เป็น อย่าเยินแหลมใหญ่ๆแหละพี่น้องครับ เยินมุศลีฟาริดอนี่อ่านไม่เป็นแหละ <coughs> นั้นจบปริญญาโทจบปริญญาตรีมากันทั้งเพศนั่นพี่น้องครับ แต่ให้อ่านมุศลีนี่ไม่เกิน3คำเลิก ถ้าหากว่าไม่เคยเรียนในระบบปอนอมาก่อน ฉะนั้นปอนอคือปอมปราการด้านสุดท้ายที่จะรักษา หลักการศาสนาที่แท้จริง รักษาวิชาการที่เข้มข้น และรักษาแนวทางที่ถูกต้องให้กับลูกหลานของเราในต่อไปในภายภาคหน้า ฉะนั้นพี่น้องครับ เรามาช่วยงานปอนอวันนี้ น่าให้ทุกท่านช่วยด้วยความภาคภูมิใจ และจะต้องมีความรู้สึกลึกๆมีความตั้งใจลึกๆพี่น้องครับ ว่าเราคนหนึ่งที่จะต้องส่งโลกส่งล้านเรียนระบบปอนอเหมือนกัน เพราะถ้าเรามาช่วยกันทำปอนอ เรามาช่วยกันบริจาคให้กับปอนอแต่ถ้าเราไม่ส่งโลกส่งล้านเรียนปอนอมันก็ไม่ถึงการบรรลุเป้าหมายเหมือนกัน พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับนะผมกาขออนุญาตนะพูดคุยนะกับท่านพี่น้องนะครับเพียงแค่เท่านี้ นะและก็ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทาน ความเจริญรุ่งเรือง นะครับให้กับสถาบันแห่งนี้ และขออัลลอฮฺตะอาลา ได้ทำให้สถาบันแห่งนี้นี้ ยืนหยัด อยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง จนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ และสุดท้ายก็ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อัลลอฮฺตะอาลาประทานความแข็งแรง ประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงที่สมบูรณ์ อยู่ตลอดไป นะครับให้กับโต๊ะครูเทนี้ให้กับบาบอบิน รวมไปถึงพี่น้องทุกๆท่านขออัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานการตอบแทนความดีให้อย่างสมบูรณ์ที่สุดในการที่พี่น้องทุกท่านได้มาช่วยเหลือสถาบันปอนอวันนี้ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะ